วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ e a s Cleaning นะคะเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสง์ใช้ได้กับผ้ื้นิงนะคะไม่ว่าจะคอนโซลรถยนต์นะคะเบาะรถยนต์หนักแล้วก็เค,ะนนนครื่องรัวคราบน้ำมันนะคะสามารถใช้ได้แต่วันนี้เราจะมาทดสอบกับปากการีนีนะคะที่เขียนแล้วลบไม่ออกนะคะมาดูคุณสมบัติของ e a Cleaning จะสามารถทำความสะอาดื้ว ก็จะเทคซีรีนีในการทำความสะอาดนะคะเราจะฉีดน้ำยาจี้ไว้3-5วินาทีนะคะแล้วค่อยมาเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาดค่ะหลังจากที่เราฉีดน้ำยาที้ไว้5วินาที นนั้นการใช้น้ำยาแล้วก็เช็ดต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะจะไม่เหมือนคราบสกปรปกโดยทั่วไปจะใช้เวลาสั้นๆนะคะก,ก็เป็นผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะเช็ดด้วยผ้าสะอาดก็คือนคราบก็จะหมดไองันลักษณะค่ะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ e a s y cleaning นะคะติดต่อ FPG นะคะสอบถามได้0 9 5 3 8 9